Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
มาดูชุดข้างของคันนี้นะครับ ZX หัว dio นี่ครับ ระบบเครื่องก็เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยว มาไล่พวกชุดข้างครับชุดข้างคันนี้เป็น จีโซ่ครับ ก็มีการกลึงตรงนี้ออกนะครับนี่ กลึงเฟืองออกว่าคันนี้สตาร์ทมือไม่ได้แล้วเพราะว่าลูกมันใหญ่ลูก54เพราะว่า กลึงตัวนี้ออกนะครับเพราะว่ามันสีก็ นี่ครับมันสีข้าง เป็นรอยหมดเลย บูทมันยาวนะครับบูท ตัวนี้มันเป็น38มิล นี่ครับ บูท38มิล ยาวมากบูทของจีโซ่ มันก็เลยทำให้ชามนะดันออกมาสีนะครับ เนี่ย สี แล้วก็ไอตัวนี้นะครับเนี่ยมันโดนตัวนี้ผมก็ได้เจียออกแล้ว ก็เจียวไปนิดนึงเพราะมันติดนิดเดียว มันติดตรงไหนเราก็เจียวนั้นนะครับนี่อันนี้ผมก็กลึงไว้ครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ชุดข้างนี้เป็นจีโซ่ทั้งหมดนะครับ92ขนาด92เม็ด6เม็ดนะเม็ดเบอร์6กรัมนะครับ เม็ด6กรัมทุกเม็ด ทุกเม็ดเลย แล้วก็ท้อก็เป็นของจีโซ่นะครับเป็นตัวผ้าเต็ม ผ้าคลัตช์ก็จีโซ่สปริง RGS นะครับ แล้วก็ กะลาก็เป็น RGS เป็นชุดของมันทั้งเซตนะครับแต่สายพานไม่ใช่นะ สายพานอาจจะต้องเปลี่ยน อันนี้ใส่ไปก่อนลองเทสก่อนอันนี้ก็เป็นเฟืองท้ายเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองติดเครื่องลอง run-in ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่ละเอียดอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นประเก็นข้าง5 มิลนะครับ ใส่อย่างนี้ เพราะว่ามัน ต้องลอง บูทมันยาวนะครับ ก็ประมาณนี้ วิธีใส่ก็ ง่ายๆครับเหมือนเดิมเหมือนคลิปแล้วที่ เหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับวิธีใส่เหมือนเดิม อันนี้เรายังไม่ได้ไล่แค่ใส่ติดเครื่องลองขี่เล่น run-in ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาไล่ข้างไล่อะไรอีกที อันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับให้สายพานมันลอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงน็อตเหมือนเดิม เหมือนคลิปแรกๆนะครับ วิธีใส่ไม่งั้นเดี๋ยวชามมันจะไปบีบสายพานอย่างที่เคยบอกไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ